ตอนนี้คณะคุณเคเยาวราชได้มีจิตเป็นกุศลได้มา ฉีดฆ่าเชื้อ โควิดณห้อง พักห้องฉันข้าวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาประชานุกูล ตอนนี้ได้ดำเนินการกำลังฉีดฆ่าเชื้อโรค ไวรัสโควิดอยู่ นะครับ เรียบร้อยครับขออนุโมทนาคุณเคเยาวราชเป็นอย่างยิ่งนะครับสาธุขอโมทนาบุญเป็นอย่างสูงสาธุ อาจจะไปฉีดที่ศาลาแก้วข้างนอกต่อเลย